สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดลุงพลนะครับวันนี้ก็จะมีสูตรใหม่สูตรดีๆมาแนะนำเหมือนเคยนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆในท้ายคลิปนะครับผม มันจะเป็นสูตรเอา3ตัวหน้ามาหาร 77% กดเท่ากับนะครับเราจะเอาเลข4มาวิ่งต่ออีก3หลักนะครับก็เป็น4 5 6 7โอเคเราจะไปเริ่มแทงกันให้ดูเลยนะครับผม รอบที่66นะครับ2ตัวล่างลูดหน้านะครับ ไม่ใช่19ประตูนะครับรอบนี้ใส่ไปเลยครับ4 5 6 7โอเค รอบนี้ลุงพลก็จะเล่นตัวละ2บาทนะครับเล่นเบาๆนะครับโอเคมารอดูกัน ถูกมาแล้วนะครับ180บาทกำไร100นะครับ ไปแทงกันต่ออีกสักรอบนะครับผม โอเคไปที่ผลหวยเลย รอบนี้จะเป็น3 4 6นะครับ ออก53นะครับรอบก่อน เรารูด4 5 6ไปก็ได้นะครับ3 4 6หาร 777% กดเท่ากับ ต่อไปนี้ก็จะ วิ่ง3 4 5 6นะครับ ไปหน้าแทงหวยเลย2ตัวล่างลูดหน้านะครับ4 5 6โอเค ตรวจสอบรายการนะครับ เล่นหนักขึ้นมานิดนึงนะครับ เล่นตัวละ5บาท มารอดูกันนะครับว่าสูตรนี้จะได้ผลอยู่หรือเปล่า เข้ามาแล้วครับ450บาทกำไร250เลยนะครับ เล่นเบาๆได้เน้นๆนะครับผม ต่อไปเป็น941นะครับรอบก่อนออก68 941หาร 777% กดเท่ากับนะครับรอบนี้ก็จะ1 2 3 4นะครับผม ไปหน้าแทงหวยกันเลยนะครับอย่ารอช้า2ตัวล่างลูดหน้านะครับผม1 2 3 4รอบนี้เล่นตัวละ10บาทไปเลยนะครับ มารอดูกันนะครับว่าสูตรนี้ใช้ได้ผลติดต่อกัน3รอบหรือเปล่า ถูกมาแล้วนะครับผม 900 บาทเลยนะครับ กำไร 500 ถ้าอยากได้สูตรดีๆ สูตรเด็ดๆ หรือสูตรใหม่ แทงยี่กี่วันนี้ไม่เข้าเลยทำยังไงดี แอดมาเลยนะครับ ที่ LINE แอด samartpro มีพี่ๆแอดมินคอยดูแลพวกคุณอยู่นะครับ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ทุกเดือนและทุกวันนะครับ สวัสดีครับ พิเศษวันนี้เพียงแค่คุณแอดมาที่ LINE แอด samartpro และสมัครสมาชิกกับเรา รับทันทีเครดิตฟรี พร้อมสิทธิพิเศษอีกมากมาย รีบๆนะ รับจำนวนจำกัด